สวัสดีทุกคนวันนี้พี่ขอพูดถึงเรื่อง BMAT Intensive เคมีหน่อยนะ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะ แน่นอนลูกศิษย์เราอะที่เป็นคนที่เรียนเคมีอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่จะไปสอบ BMAT เนี่ยเขาก็เรียนเคมีไปถึงขั้นคอร์สเอ็นละตะลุยโจทย์ละ ถามเข้ามาเยอะมากว่า แล้วพี่จะเปิด BMAT Intensive ทำไม ในเมื่อพี่ก็สอนหนูไปถึงขั้นสุดแล้วเนี่ยทำไมหนูยังต้องเรียนอีก พี่ก็บอกงี้ก่อน ไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องเรียน BMAT Intensive อันเนี้ยมีไว้เพื่อเตรียมความพร้อม แต่น้องอย่าประมาท น้องอย่าคิดว่าถ้าน้องเรียนของไทยแล้วเนี่ยแปลว่าหนูเรียนยากกว่าสูงกว่าลึกกว่าอะไรกว่าแล้วเนี่ยแปลว่าหนูเอาของไทยเนี่ยเข้าสอบ BMAT เลย แล้วหนูจะทำได้ดี อันนี้น้องอย่าประมาทนั้นให้น้องประเมินตัวเองวันนี้กับพี่ก่อน เดี๋ยวดูคลิปนี้แล้วน้องประเมินตัวเองว่าน้องสมควรเรียนหรือไม่สมควรไหมพี่ให้น้องตัดสินใจเองก็แล้วกัน แต่พี่จะบอกว่า ข้อสอบทุกข้อสอบน่ะมันมี character ของมัน น้องต้องรู้จัก ข้อสอบนั้นๆ น้องต้องทำความรู้จัก BMAT ให้ดีแล้วน้องต้องรู้ว่าสิ่งที่น้องมีกับสิ่งที่ BMAT เขาค้นหาเนี่ยมันตรงกันไหมนะถ้าคนที่เขาจะทำได้ดีจริงๆเนี่ยเขาจะต้องรู้ไส้รู้พุง BMAT ทุกอย่าง ซึ่งคอร์สเนี้ยมีไว้เพื่อเตรียมให้น้องเป็นคนแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า อะไร ถามว่า are you ready for the BMAT นะ พี่ถามกลับแค่นี้น้องทำได้ไหมข้อที่หนึ่ง อันเนี้ยคนส่วนใหญ่ทำได้เพราะเนื้อหามันไม่ได้ยากถูกป่ะแต่พี่ถามต่อด้วยแล้วน้องทำทันไหมถ้าน้องทำได้แล้วน้องทำทันพี่ถามเลยน้องหวังจะเต็มไหมเพราะพี่หวังให้น้องเต็มนะน้องมาเรียนคอร์ส intensive เนี่ยพี่หวังว่าน้องเต็มเพราะอะไรเพราะพี่รู้ว่าหนึ่งน้องทำได้มันไม่ได้ยากพี่จะทวนเนื้อหาให้ทั้งหมดให้น้องทำได้สองพี่จะเอาให้น้องทำทันซึ่งการทำทันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าน้องเร็วสิน้องเร่งสิบอกอย่างนั้นไปไม่มีประโยชน์ไม่ใช่บอกไปแล้วเขาจะทำทันพี่มีวิธีทำให้น้องทำทันถ้าน้องทำสองอย่างนี้ได้ทำไมน้องจะเต็มไม่ได้โอเคป่ะเพราะฉะนั้นถ้าหนู test ตัวเองอยู่ที่บ้านหนูตอบตัวเองให้ได้หนูพร้อมที่จะได้เต็มหรือเปล่านะพี่หวังถึงขั้นนั้นเลยน้องเองก็ต้องหวังขั้นนั้นด้วยทีนี้พี่พูดให้ฟังเร็วๆถ้าน้องอยากทำได้เนี่ยน้องต้อง สมมติน้องจะเตรียมตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่นะอยากทำได้น้องต้องคิดยังไงน้องต้องคิดว่าความรู้ที่น้องมีอ่ะ มันพอดีแบบพอดีเป๊ะเข้าล็อกเป๊ะกับหลักสูตรอังกฤษไหมเพราะ BMAT เป็นข้อสอบอังกฤษมันไม่ใช่หลักสูตรไทยนะน้องอย่าประมาทว่าเรียนของไทยไปแล้วครอบคลุมทุกอย่างไม่ใช่ไทยไม่ได้ครอบคลุมทั้งโลก ในความรู้ BMAT สไตล์อังกฤษเนี่ย พี่บอกเลยน้องต้องเป็นคนที่ความรู้น้องพอดีกับเขาเป๊ะ นี่คือลายมือที่เขียน ก่อนจะอัดนี่คือลายมือจริงความรู้พอดีเป๊ะ เข้าล็อกกันเป๊ะแปลว่าความรู้น้องแน่นอน พอดีก็คือไม่ขาด หนูบอกโอ้โหหนูเรียนของไทยพี่หนูจะขาดอะไรหนูคุมทุกอย่างในโลกไม่จริงถ้าพี่ถามว่า Fe2 จับกับไฮดรอกไซด์ ใช่ไหมเราจำไฮดรอกไซด์จับ ใต้ขั้นบันไดจนถึงหนูรู้ว่าตกตะกอนพี่ถามว่าตะกอนสีอะไร ถ้าหนูตอบไม่ได้หนูความรู้ขาดอยู่นะ หนูทวนมาไม่ครบนะมีปัญหานะโอเคไหมเดี๋ยวเราจะทำข้อสอบไปพร้อมกันแล้วพี่จะให้หนูดูว่าความรู้หนูขาดไหมเป็นตัวอย่างโอเคไหมความรู้หนูต้องไม่ขาดโอเคไหมถ้าหนูไม่รู้สีเมื่อกี้นี่ความรู้หนูขาดแล้ว ต่อมาถ้าหนูจะทำทันความรู้ก็ต้องพอดีไม่ขาด ไม่เกินจ้ะต้องพอดีเป๊ะถ้าหนูความรู้เกินเนี่ยหนูรู้ไปหมดทุกอย่างเวลาหนูทำข้อสอบหนูจะเป็นคนฟุ้ง คือหนูเห็นข้อสอบเนี่ยแล้วหนูก็จะคิดไปเรื่อยเรื่องนู้นป่ะเรื่องนี้ป่ะไม่ทันข้อนึงเนี่ยหนูต้องเวลาแค่1 นาทีเพราะฉะนั้นความรู้หนูต้องพอดีเป๊ะหนูต้องกระชับ หนูต้องเห็นปุ๊บหนูรู้เลยเข้าเรื่องนี้มันเป็น concept นี้นี่นี่ตอบได้เลยต้องแบบนั้นโอเคไหมเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่พี่จะทำในคอร์สนี้คือพี่จะสรุปเนื้อหาให้มันกระชับพอดีเป๊ะไม่ขาดไม่เกินโอเคป่ะหนูจะดึงมาใช้ได้เร็วมันจะช่วยหนูทันและ อย่างสุดท้ายพี่ขอเติมการทำให้ทันเนี่ย เติมมาข้อหนึ่งนะ หนูต้องเป็นคนมีอะไรรู้ป่ะ พี่ไปฝึกเขียนคำนี้มา มี กึ๋นหนูจะเรียกว่ากึ๋นจะเรียกว่าเชาจะเรียกว่าcreativity หรืออะไรก็ได้แต่หนูต้องมีสิ่งนี้ซึ่งบอกว่าพี่หนูจะสอบในอีกเดือนแล้ว ทั้งชีวิตหนูหนูไม่มีกึ๋นในอีกเดือนเดียวหนูจะมามีกึ๋นตอนนี้ได้ไงมันไม่เกี่ยวมันเป็นสิ่งที่สอนกันได้โอเคไหมมันสอนกันได้เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าคำว่ามีกึ๋นในการทำข้อสอบมันคืออย่างนี้มันหนูลองเห็นตัวอย่างพี่สักข้อ2ข้อ3ข้อหนูจะเริ่ม develop แล้วหนูก็จะอ๋อหนูเข้าใจแล้วที่หนูทำมาหนูทำไม่ทันเนี่ยเป็นเพราะหนูขาด skill กึ๋นอันนี้นี่เองนะอันนี้มันฝึกกันได้ภายใน2อาทิตย์พี่เชื่อว่าหนูทำได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวหนูเช็คไปพร้อมกันกับ3ข้อสอบที่พี่เตรียมมาหนูดูนะความรู้หนูขาดหรือเปล่าหนูเป็นคนความรู้เกินเกินหรือเปล่าฟุ้งเกินไปหรือเปล่าหรือหนูขาดกึ๋นอยู่หรือเปล่าโอเคไหมแล้วเดี๋ยวดูว่า3ข้อสอบนี้จะบอกหนูได้ว่าหนูพร้อมสำหรับ BMAT หรือยัง นะ อ่ะพี่มีให้หนู3ข้อนี่เป็นข้อแรกหนูอย่าเพิ่งเริ่มทำนะอย่างแรกหนูมีมือถือหรือเปล่าหรือหนูมีเครื่องมือสักอย่างที่หนูต้องใช้จับเวลา พี่มี3ข้อทุกข้อเลย วิดีโอมันจะไม่ได้หยุดแต่ให้หนูกดหยุด pause และหนูจับเวลาเอง1นาที นะหลังจากนั้นหนูค่อยเปิดดูเฉลยเพราะว่าพี่ต้องการให้หนู test ตัวเองจริงๆว่าหนูทำได้และหนูทำทันไหมนะแล้วเดี๋ยวค่อยฟังเฉลยอ่ะพี่ออกจากเฟรมนิดนึงจับเวลานะ1นาที โอเคหมดเวลากาสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เราคิดว่าอันเนี้ยใช่ละ เอานะ ถ้าทำข้อนี้พี่บอกเลยถ้ามันทำจริงๆเนี่ยมันเร็วอยู่แล้วแต่ว่าถ้าพี่อธิบายมันต้องลงรายละเอียดนิดนึงแล้วในการอธิบายคราวนี้พี่อาจจะต้องใช้ skill เลขออกซิเดชันอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะหนูไม่ต้องไปจมปักกับไอ้ detail ตรงนั้นถ้าอยู่ในคอร์สเนี่ยพี่สอนทุกๆ skill อยู่แล้วพี่ทวนให้ทุก skill แต่อันเนี้ยให้หนูมองภาพรวมๆว่าพี่เนี่ยพยายามจะบอก message อะไรหนูว่าอะไรสำคัญนะแต่ไอ้เรื่อง skill เล็กน้อยๆไม่ต้องซีเรียสนะ อ่ะโอเคอย่างแรกเลยเมื่อหนูอ่านข้อนี้ภาพใหญ่คือหนูต้องเห็นว่ามันเป็นเรื่องการ test สารซึ่งมันเป็นบทบทหนึ่งในของหลักสูตรอังกฤษเราชอบ test สารมากเอาสารอันโนนมาแล้วถามเราว่าฉันทำ test ไปเนี่ย 4-5 test คุณบอกสิข้อใดคือสารที่ตรงกับ test ทั้งหมดโอเคไหมลูกนะเขาเรียกว่าการ analyze สาร แล้วหนูอ่านตรงนี้ปุ๊บจริงๆถ้าดีงามเลยนะใจหนูต้องเห็นชัด นี่คือ test ที่1นี่คือ test ที่2และนี่คือ test ที่3แบ่งปุ๊บอย่างนี้ได้เลย test ที่1คือ test อะไรอะพี่ flame test ใจต้องมาหนูต้องเห็นหนังสือเป็นรูป Bunsen burner flame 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 แล้วมีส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 ีจำได้ป่ะแล้วสีของ flame มันสื่อถึงอะไรจ๊ะมันสื่อถึงไอออนบวกที่อยู่ในสารนั้นโอเคไหมเช่นนะ ถ้าในสารนั้นมีโซเดียมอยู่ flame จะเป็นสีเหลืองถูกต้องถ้ามีลิเธียมอยู่ในสารจะเป็น แดงถ้ามีโพแทสเซียมอยู่ในสารจะเป็นสี ม่วงแล้วข้อนี้มันเป็นสีอะไร หาสีไม่เจอ red blue green ไม่มีอยู่ในนี้แต่มีคำนี้จ้ะ พี่จะมาบอกแค่นี้ หนู อ่านทวนที่เขามี ใน BMAT ที่เขาทำ สรุปให้เราหรือยังเขาใช้คำว่า lilac lilac ก็แปลว่าสีม่วงอ่อน ม่วงก็คือ โพแทสเซียม เห็นป่ะจุดเล็กๆนิดเดียวแค่นี้คำว่าม่วงเขาใช้สีคำนี้ถ้าหนูไม่อ่านก็คือวันนั้นความรู้หนูขาดนี่ไงพี่โชว์ให้ดูคนที่ขาด คือเอ้าไม่อ่านให้ดีก่อนเขาต้องใช้คำนี้ ข้อที่2หนูดูนะ ข้อที่2เป็นเรื่อง precipitate การตกตะกอนซึ่งของไทยเนี่ยจำตะกอนเยอะมาก ครอบคลุมของอังกฤษแล้วแต่ โซเดียมไฮดรอกไซด์อ้าวเข้า คนไทยๆเลยไฮดรอกไซด์ออกไซด์ซัลไฟด์ไฮดรอกไซด์จับอะไรตกตะกอนอะ โลหะใต้ขั้นบันไดถึงหมู่สองตัวแรกได้หมดหนูรู้ว่าตกตะกอนแต่ของอังกฤษเหนือกว่านั้น หนูขาดความรู้นี้หรือเปล่าแล้วตะกอนที่ได้อะสีอะไร เขาบอกว่าไฮดรอกไซด์เนี้ยไปจับกับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นะไอออนโลหะตัวนึงเนี่ยแล้วมันต้องได้ตะกอนแล้วต้องรู้ด้วยว่าตะกอนนั้นน่ะ สีเขียว ซึ่ง พี่เฉลยเลยนะ หนูต้องจำได้ Fe 2บวกเจอไฮดรอกไซด์ปุ๊บ จับกันได้ตะกอนตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวที่เป็นสีเขียว ถ้า Fe 3บวกไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเรากำลังหาสารที่ในเนี้ย Fe ของเขา ไอรอนของเขาเนี่ยมีเลขออกซิเดชันบวก 2 ซึ่งถ้าเป็นพี่ <coughs> 4 ข้อเลขออกซิเดชันให้มานั่งหาแต่ละข้อ พี่ไม่ทำนะ พี่ก็ข้ามไปก่อนนี่คือกึ๋นนี่คือคำว่ามีกึ๋นนอกจากเอ้ยรู้ด้วยว่าฉันกำลังหาตัวที่บวก2แต่ฉันมีกึ๋นฉันจะไม่มานั่งหาตอนนี้มี 4 ข้อ ฉันขอใช้ test ที่ 3 ตัด choice ก่อน ซึ่ง test ที่ 3 ง่ายมาก อันนี้ตรงของไทยเป๊ะเลย ใส่ water เข้าไปใส่ไฮโดรคลอริกปุ๊บ สิ่งที่ตกตะกอนคือตรงนี้แบเรียมคลอไรด์หนูใส่แบเรียมเข้าไป แล้วจะไปจับใครตกตะกอนแบเรียมอยู่หมู่อะไรจ้าหมู่ 2 หนูต้องปุ๊บเลย หมู่ 2 จับคาร์บอเนตซัลเฟตฟอสเฟตตกตะกอนคาร์บอเนตซัลเฟตฟอสเฟตซัลเฟตซัลเฟตนี่ไม่ใช่อ่ะคลอไรด์อะไรอ่ะ ผิดแล้วผิดแล้วไม่เอา หนูจะได้เหลือแค่ 2 ข้อ F กับ H โอเคไหมแล้วหนูอ่ะมันต้องคิดละจริง ๆ ละใน Fe 2บวกอ่ะอันนี้ขอใช้วิชาเลขออกซิเดชันเนาะน้ำนี่เราตัดเลยนะจ๊ะซัลเฟต-2เป็น-4 -4บวก1บวก3ตรงนี้หนูไม่ต้องซีเรียสนะ หนูคิดทันไม่ทันนะ เดี๋ยวในคอร์สเราต้องทวงอีกที-2เป็น-4บวก2เรากำลังหาตัวที่บวก2จึงตอบตรงนี้ โอเคไหม skill เล็กน้อยๆนี้ อย่าซีเรียส พี่ให้หนูดูภาพใหญ่ ข้อนี้ภาพใหญ่คืออะไร ฉันต้องไม่เป็นคนที่โบ๊ะบะ เข้าห้องสอบไม่รู้ว่า lilac ไม่ได้ ถ้าหนูใช้ชีวิตทั่วไปไม่รู้ว่า lilac เป็นสีม่วงไม่มีใครว่า แต่ถ้าหนูเข้าสอบ BMAT แล้วหนูอ่านมาแล้ว flame test แต่หนูไม่รู้ว่าเขาใช้คำนี้ไม่ได้ อันนี้มันตายน้ำตื้นมากเลยไม่ได้ หนูต้องรู้ ในเนื้อหาพี่ต้องใส่ให้ โอเคไหม Green precipitate อ้าว ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษ เอ้ย หลักสูตรอังกฤษเรียนด้วยว่าไฮดรอกไซด์ของใครสีอะไร อ้าว นี่ก็ตายน้ำตื้นไม่ได้ คนที่ตายตรงนี้คือขาด โอเคไหมลูก อย่าประมาท อย่าเป็นคนที่ขาดนะ ส่วนเรื่องกลืนเดี๋ยวเรามันฝึกกันได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าทำเร็วๆนะ1นาทีทำได้แน่นอน พี่เชื่อ มาถึงปุ๊บ lilac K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  Green precipitate ของไฮดรอกไซด์บวก 2 เดี๋ยวค่อยคิด แบเรียมต้องจับซัลเฟตปุ๊บปุ๊บบวก2บวก3ฉันเลือกบวก2จบ ไม่เกิน1นาทีทำได้แน่นอน โอเคไหมลูก อ่ะ ไม่รู้ว่าทางบ้านทำได้หรือเปล่านะ ลองดูข้อที่2 เอามือถือขึ้นมาจับเวลา โอเค น้องจับเวลาแล้วนะ1นาทีนะ ข้อเนี้ย ถ้าคนที่ทำได้จะรู้สึกว่าง่ายไปเลย เห็นปุ๊บรู้เลย มันเรื่องอะไร มันตัดสินใจยังไงจบ ไม่กี่วิเอง แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้หนูจะวนอยู่ในวังวนตรงนี้นานมาก แล้วหนูจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะถูกมันจะผิดมันดูยังไง1นาทีผ่านไปแล้วยังจับไม่ได้เลยดูยังไงโอเคไหมอ่ะข้อเนี้ยไม่ได้เกินหลักสูตร ไม่ได้เกี่ยวกับว่าหนูหลักสูตรหนูขาดหนูเกินจากของอังกฤษไม่ใช่หลักสูตรหนูพอดี ข้อนี้เกี่ยวกับกึ๋นเห็นไหมหนูลองดูตรงนี้นะ อย่างแรกหนูอ่านปุ๊บเข้าหลักสูตรแน่นอน มันคือการเอาสารนี้มาทำอะไรลูก Burnt ถูกไหมเอามาเผาไหม้เรื่องการเผาไหม้ธรรมดา เผาไหม้ in excess of air ก็คือเผาไหม้แล้วใส่ออกซิเจนมากเกินพอนะต้องรู้คำว่า excess นะ เห็นไหม อ่ะ ปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่ได้จะเป็นอย่างไรจะเขียนสมการอย่างไร ที่แน่ๆเลยอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแค่นี้ว่าข้อใดถูกข้อใดผิดคือนั่งเช็คไปให้หมดเลยว่าคาร์บอนดุลถูกเปล่ากี่ตัว S กี่ตัว O กี่ตัว H กี่ตัวหนูคิดว่าข้อสอบ BMAT คัดคนไปเรียนแพทย์เขาจะ จริงเหรอเขาจะเอาแค่ว่า C เท่าไหมข้อนี้ C เท่าข้อนี้ C ไม่เท่าตอบอะไรเงี้ยเหรอมันไม่ใช่อยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นหนูต้องมีเกิดหนูต้องรู้จักข้อสอบดีพอที่อย่าไปดูถูกข้อสอบมันไม่ใช่อย่างนั้นแน่ๆนะแล้วถ้าหนูอยากลองหนูลองสักข้อสองข้อแล้วหนูต้องตัดใจแล้วเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องการดุลนะไม่ใช่แบบดุลให้มันจบเลยให้รู้ว่ามันผิดจนหมดเวลา โอเคไหมอย่างแรกเนาะมีกลิ่นคือมันไม่ใช่เรื่องการดุลหนูลองดูแล้วนิดนึงมันเท่ากันหมด ทุกตัวดุลถูกหมดมันต่างกันที่ผลิตภัณฑ์ที่แต่ละข้อเขียนออกมา การเผาไหม้แน่นอนหนูต้องมีสารตั้งต้นตัวเดียวกันนี้ เผากับออกซิเจนทุกคนก็เขียนแบบนั้นแต่เผาแล้วได้อะไร ได้อะไรได้อะไรนี่คือสิ่งที่เขาเทสเขาจะดูว่าหนูมีกลิ่นพอที่จะเดาไหมว่าการเผามันควรได้อะไร พี่ยกตัวอย่างนะเอาการเผาง่ายๆที่ทุกคนเคยเรียนนะมีเทนเผากับออกซิเจนได้อะไร ในใจคนที่พร้อมต้องคิดเลยว่าพี่ไม่ได้บอกว่าเผาไหม้สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ผมจะยังตอบไม่ได้ ถ้างั้นพี่บอก excess of air เผาไหม้อากาศเยอะมากเผาไหม้อย่างสมบูรณ์หนูตอบได้เลยผลิตภัณฑ์คืออะไรจ๊ะ อ่ะคาร์บอนก็ได้ออกซิเจนออกซิเจนเยอะนี่เธอแจกเลยคาร์บอนได้ออกซิเจนเอาแบบเต็มๆเลยนะคาร์บอนไดออกไซด์ โอเคไหมแล้ว H ก็ได้ออกซิเจนด้วยเพราะฉันมีออกซิเจนให้เธอเยอะมาก การเผาไหม้มันต้องอย่างนี้ แต่ถ้าพี่บอกว่าเผาไหม้แบบออกซิเจนไม่พอ หนูเปลี่ยนแค่นี้ คาร์บอนมอนอกไซด์ไงแจกออกซิเจนให้ตัว C ได้น้อยคาร์บอนมอนอกไซด์หลังจากนั้นหนูก็ไปดุลให้มันถูกเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น เขาให้หนูเลือกว่าผลิตภัณฑ์ควรเป็นอะไรหนูมองไปที่สารหนู มันมี C แล้วมันก็มี H แล้วมันก็มีซัลเฟอร์ S ถ้าหนูเอาสารตัวนี้มาเผา หนูควรแจกออกซิเจนที่หนูมีอย่างมากเกินพอจะห่วงทำไมหนูแจกให้มันทุกตัวเลย C ก็กลายเป็น CO 2 H ก็เผาไม่สมบูรณ์ก็เป็นน้ำดิ H2O S ก็เอาไปใส่กับ O ใส่ O เข้าไปวุบเข้าไปที่ S SO2 ในข้อนี้มี SO2 SO3 ไม่ได้มีอยู่ใน choice ไม่ได้รอขนาดนั้น ก็ SO2 สังเกต หนูใส่ O อย่างเต็มที่ให้กับ ทุกๆสารที่อยู่ในสิ่งที่หนูเอามาเผา โอเคไหมถ้าข้ออื่นผิดยังไง คาร์บอนมอนจะมอนทำไม แอร์หนูมันเยอะขนาดนี้ ถูกไหมข้ออย่างเงี้ยผิด แล้วข้อนี้ผิดยังไงอะเอา C กับ S ลันทดมากไม่มีออกซิเจนเลยเหรอในโลกนี้ต้องมาเกาะกันเองแบบเนี้ย ใช่ป่ะแล้วข้อนี้ S ต้องหลุดออกมาออกซิเจนไม่ทำอะไรกับ S เลยเหรอเผาไหม้ร้อนๆอย่างนั้นน่ะไม่ใช่ แล้วแก๊สไข่เน่ามาทำไม H กับ S ไม่ได้ต่อกันด้วยนะอะตอม H กับ S น่ะอยู่ดีมาเกาะกันเองแทนที่จะเกาะอะไรกับ O ไม่ใช่อ่ะโอเคไหมนี่คือดูเหมือนโหดูมันเยอะมากแต่จริงๆทำให้ดูนะเวอร์ชั่นแบบของจริงนะ ห้องสอบปุ๊บเอาสิ่งนี้มาเผาต้องเป็นสิ่งนี้กับ O แน่นอนเขียนถูกหมด ให้มานั่งดูคงไม่ใช่ฉันดูไปที่ผลิตภัณฑ์เลยควรจะเป็นยังไงแล้วเห็น keyword คือตรงนี้ excess of air มีอากาศมากเกินพอเพราะฉะนั้นฉันจะใส่ O เข้าไป CO HO SO ในเวอร์ชันที่เต็มที่สุดตอบเลยโอเคไหมไม่ถึง1นาทีนะ อ่ะ ลองดูนะว่าหนูได้ไหมแล้วเดี๋ยวดูข้อถัดไปเอามือถือขึ้นมาจับเวลา เอาละข้อสุดท้ายนะข้อนี้เนี่ย1นาทีน้องควรทำให้ทัน เป็นเรื่องการจัดระเบียบความคิดเป็นเรื่องการที่ เนื้อหาในหัวหนูเนี่ยมันไม่เยอะเกินไปหนูจะได้ไม่ฟุ้งว่าโหพี่มันเป็นเรื่อง reduction เป็นเรื่อง oxidation บางครั้งมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องง่ายๆเราควรรู้เนื้อหาในเวอร์ชั่นที่แบบพอดีกับข้อสอบที่สุด ข้อนี้พอหนูเห็นก็ถามว่าข้อไหนดุลสมการได้ถูกต้อง สมการที่ดุลถูกต้องมีแค่2สิ่งที่เราต้องเช็คในนี้ ธาตุ หนูต้องเท่า ถูกปะ กี่อะตอมกี่อะตอมต้องเท่ากับอย่างที่สองโอ้โหเห็นหลางี้อิเล็กตรอนอย่างเงี้ยมันก็เห็นใจปุ๊บมันต้องคิดละ ประจุ ต้องเท่า basic แค่นี้เลยคิดแบบเด็กฝรั่งเห็นปุ๊บจะให้ทำอะไรอ่ะก็ต้องธาตุเท่าแล้วประจุมันก็เท่าก็คือถูกแค่นั้นจบเลยโอเคไหม อย่างแรกเลยถ้าเป็นพี่เนี่ยพี่ยังไม่เช็คประจุก่อนเพราะอิเล็กตรอนมันเยอะแยะไปหมดพี่ดูว่าธาตุเท่า เพราะพี่เห็นแอบเห็นว่าบางอันน่ะมันห้อยสองบางอันมันไม่ได้ห้อย ปุ๊บ พี่เห็นข้อนี้ หาจุดที่มันเด่นที่มันตัดได้ง่ายก่อนอันนี้สองอันนี้เธอไม่เห็นสองเลยว่าเธอธาตุไม่เท่าผิด ลูกมีอีกอันหนึ่งที่ธาตุมีดุลสองอีกฝั่งหนึ่งไม่ดุล I กับ I เดียว ผิด เพราะธาตุไม่เท่าจบแล้ว ที่เหลือเนี่ย เป็นเรื่องประจุ โอเคไหมถ้าหนูจะทำอยู่จริงๆหนูตัด choice ด้วยหนูจะได้รู้ว่าต่อไปหนูควรดู choice ไหนนั่นคือถึงขั้นสุดนั่นคือคนรีบจัดเลยทีนี้พี่ขอทำให้ดูแค่นี้เลย ถ้าหนูไม่เอา4ไม่เอา5เนี่ย ข้อไหนมี5มี4นะตัดหมดแล้ว เห็นไหมมันเหลือแค่126กับ326เห็นไหมลูก2กับ6จะเช็คอีกทำไม2กับ6อยู่ในคำตอบแน่นอนเลือกมาจะเอา1หรือจะเอา3 50 50ไปเลยใครถูกนะข้อนี้เขาถามว่าใคร correct ใครถูกพี่เอา1ง่ายดี x บวกเจอกับอิเล็กตรอน ได้ x บวก and ลบเจอการประจุเป็น0ก็ถูกไง1อะถูกกอไก่ ตัว A ถูกไหมลูกจบเลยนะก็เป็นข้อนี้เลย อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้สอนให้เรารู้ว่า เวลาเราเข้าห้องสอบเนี่ยอย่าคิดอย่าประมาทว่าถ้าเรารู้ทุกอย่างเยอะแปลว่าเราทำดีไม่หนูต้องรู้อย่างพอดีไม่ขาดไม่เกินแล้วก็มีกึ๋นนะเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องการพัฒนากึ๋นในตรงนี้เดี๋ยวเราเจอกัน ในห้องเรียนกันละกันนะ อันนี้เอาให้ดูคร่าวๆนะคะประเมินตัวเองแล้วก็ดูว่าเราจำเป็นต้องปิดช่องโหว่อะไรนะขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบ BMAT นะจ๊ะบ๊ายบาย